นะครับ นี่ที่ดักกุ้งนะครับ 6 รูนะครับ 6 รู 6 รู แล้วก็เหยื่อใส่ขวดนะครับ เจาะรูนะครับ เจาะรูแขวนไว้ตรงกลางนี่นะครับ งานครับ ผลงาน วันนี้ไม่ติดนะครับ วันนี้ฝนตก ฝนมาหลอนตกนะครับ ไม่ติดเลยวันนี้ ของใบ ที่ดักกุ้งใหม่ก็ไม่ติด โอ้โห ได้ปลาด้วยอ่ะ เอาคือได้ปลาวะ ปลาติด เออ ดีครับ นี่ติดประมาณนี้ครับ ติดไม่เยอะครับ ติดไม่เยอะ ได้บ่ 2 โล โอ้ ปลาข่าย ปลาดาง น่าจะ 3 เซน 3 เซนครึ่ง ปลา 3 เซนครึ่ง ฝนตกไม่ติด ฝนตกไม่ติด ของใหม่ ของใหม่ขี้เก๊ก ขี้เก๊กยังไม่หายนะครับ นี่ขี้เก๊กยังไม่หาย ขี้เก๊กยังกินขี้เก๊กยังไม่หมดนะครับ กินขี้เก๊กยังไม่หมด ประมาณนี้นะครับ อีกอย่างก็ฝนตกด้วย ฝนตกด้วย โห ปลา โอ้ ปลาขาวคูหลาม ขาวคูหลาม 2 เซน 3 เซน ปลาขาว 3 เซน อันนี้ 3 เซนครึ่ง 4 เซน นี่ โอ้ ได้ปลาให้แมวแล้วเว้ยวันนี้ โอ้ เต่าก็ติด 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 เต่าน้อย เต่าน้อยก็ติด โอ้ มีแต่ตัวเล็กๆ เลยวันเนี้ย มีแต่ตัวเล็กๆ โอ้ ติดหน่อยเดียวเอง ติดหน่อยเดียว ติดหน่อยเดียว ไม่ติดเยอะ ได้บ่ 2 โลไม่ถึงนะวะวันเนี้ย น่าจะถึงอยู่วะ ปึ๊บ นี่ เหยื่อดักกุ้งใส่ วันนี้ใส่กะปิเฉยๆ นะครับ ใส่กะปิ ไม่ได้ผสมอะไรนะครับ ใส่กะปิ หัวอาหารปลาดุกกับกะปินะครับ หัวอาหารปลาดุกใหญ่กะปิ อีกอย่างหนึ่งของใหม่ ของใหม่ ของใหม่ขี้เก๊กยังไม่หาย กลิ่นขี้เก๊กยังไม่หมดนะครับ ติดครึ่งขีด เออ นี่ได้ขีดหนึ่งอยู่นะ หลังเนี่ย ขีดครึ่งขีด ฮึบ ดูอ่ะ โอ้ เล็งเลยเลย เต่า เต่าน้อย ฮึบ ปลา โอ้ ปลาขาว ดูปลาขาว ปลาขาวหัวแข็ง หรือปลาขาวคูราม โอ้ กุ้งน้อยเว้ย นี่ครับ 6 รูนะครับ 6 รู 6 รูที่ดักกุ้งนะครับ ใครต้องการที่ดักกุ้ง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ กดเข้าไปซื้อได้เลย ปลาซิว ปลาขาวคูราม ได้กับข้าวเช้าแล้วหรือแม่ โอ้ย นี่ ปลาขาวคูราม โอ้ หลายมา 2 เซน น่าจะสอง สั่งดังมาใส่กันนะ เอาข่ายมาดัก อันนี้ 2 เซนครึ่ง 2 เซนครึ่งรุ่นนี้ นี่ครับ ที่ดักก็เยอะนะครับ <laughs> สั่งมาใหม่ วันนี้มีแต่ของใหม่ๆ เลยนะครับ ของใหม่ๆ ไม่ติดนะครับ ไม่ติด เพราะว่ากลิ่นขี้เก๊กยังไม่หมด <laughs> นี่ครับ มา นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นผสมเหยื่อสูตรใหม่ครับ เหยื่อสูตรใหม่ อันนี้สูตรเดิมๆ ทีนี้ต้องเปลี่ยนสูตรเหยื่อ รับรองว่าติดกว่านี้ โอ้ สาวสาว ได้คือกัน เห็นว่าก็ได้ ติดเยอะอยู่ ติดอยู่ นี่ครับ เนี่ย ประมาณนี้ถือว่าไม่ติดนะครับ นี่น่าจะโลครึ่ง น่าประมาณโลครึ่งนะครับ <laughs> ถือว่าไม่ติดนะครับ ขนาดนี้ไม่ติด ถ้าติดต้อง 2 โลขึ้นนะครับ 2 โลขึ้น โอ้ นี่ปลาก็ได้เยอะนะครับ ปลา นี่เหยื่อสูตรนี้ติดปลาป่ะ นี่นะครับ ผลงาน วันนี้ฝนตกไม่ติดนะครับ ฝนตกไม่ติดผลงาน นี่ของแม่ยายได้หน่อยหนึ่ง นี่ครับ นี่ประมาณโลกว่าๆ ไม่ถึง 2 โลละมั้งในวันเนี้ย ไม่น่าถึง 2 โลนะครับ นี่ก็เป็นบางวันนะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ วันนี้ฝนตก เมื่อคืนฝนตกนะครับ ฝนตกมากุ้งไม่เข้านะครับ กุ้งไม่เข้าถ้าฝนตกนะครับ โอเค ก็ นี่เวลากรอกใส่ถุงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขีดหนึ่ง ขีดหนึ่งครับ ถุงละขีด ขีดละ 20 บาท ขีดละ 20 บาทนะครับ โอเค นี่นะครับ ครับ นี่วิธีใส่นะครับ นี่ที่ดักกุ้งนะครับ หกรูนะครับ หกรู หกรู แล้วก็เหยื่อใส่ขวดนะครับ เจาะรูนะครับ เจาะรูแขวนไว้ตรงกลางนี่นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ถ้าใครต้องการที่ดักกุ้งนะครับ ก็สั่งได้นะครับ ผมจะปักลิงก์ไว้นะครับ ส่วนขวดน้ำลอยนี้ให้มันลอยแบบนี้ครับ อย่าให้ลึกเกินนี้นะครับ ถ้าลึกเกินนี้อะ กุ้งจะไม่เข้านะครับ อากาศหายใจของกุ้งจะไม่มีนะครับ โอเคครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ